ได้บ่
นั่นแหละ ข้างหลัง บ่เห็นหน่อไม้บ่ล่ะ ใช่จ้ะ
ไม่เป็นไรน้ำกรดดีกว่า ข้ามหวยใหญ่ทุกคนเลย ไปดู
เอาอะไร
เอาผู้จองน้ำกรดก็จองแล้วนะ เขาขามไปสวนเท่านั้นทุกคน
โอ้ในนี้แห้งเลย
ข่าวไปเด้อ
โอ้ในนี้แห้งเลย
ครับทักทายสวัสดีมุสกูทุกคน พบกับข้าพเจ้าเก้าสอง pai-khosana นะ วันนี้เราได้เดินทางเข้าป่าทุกคน ไปกับ ภรรยานะ เป็นยาไปก่อนแล้วแหละ โอ้ หนทางลำบากหลายทุกคน ทางก็เปื้อนนะ แต่เราก็ยังสู้นะเพราะว่าออกไปจอบสวนเนี่ยก็สิออกไปหา ย่างไปหาเลาะเก็บหอยเลยทุกคนแล้วฮะ เลาะกาดเลยนะ ว่าเราสิมาอย่างนี้ก็บ่ทันรู้นะ ตอนนี้ก็ได้ โอ้ ว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนทุกคน ทางก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ น้ำก็หงเลยนะตามทางนี่ ว่ารถเฮาก็มาบ่ฮอดนะทุกคนเฮาก็ จอดปะอยู่ ทางมาพุ่นแหละเพราะว่ามันก็ลำบากหลายทางก็ได้ ว่าได้ย่างนะเพื่อเหาะสวน เอาติดตามกันนำกัน นี่นะทุกคน
โลบ่
มาพอทาง
เขาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่เลยขาย
บ่าวเพิ่น มานี่นะ เพิ่นก็ได้หลายเติบอยู่ได้หอยนะ
หอมเนาะ
อ้าโธ่
อืม ไปสิช้าแหล้ว
หอยหอมหอยหอม
พากันไปเยี่ยมคืนบ่ได้
นี่ เลาะไปทางใดเนี่ยล่ะขึ้นนี่
พู้นปูน้อย
โอ้
มันสิเป็นขายบ่แนวนี้
มาพ่อพ่อย่างบ่
อืม แต่ฝนตกปืนเปียกนะ
อืม เป็นเปียกก็ซับกับบ่ได้เนาะคันพอเนาะ
เออ บ่แมวนั่นสิได้หลายบ่แมว
เอาสิ เอาแต่หน่วยใหญ่นะทุกคนหน่วยน้อยมันก็ เอาไว้เพิ่นตบเองซะ <laughs> มันจะได้แต่ได้ราคานี่นะ
ไปลงจี
เบิ่งมึง ตาตัว เราซื้อสี่สิบพันนะทุกคนนี่ ซื้อนำบ่าวเพิ่น ว่าเก็บมึงเที่ยงนะกันนะ ทางภรรยาเพิ่นย่างไปก่อนแล้วนะเอาสิย่างนำไปนำหลัง โอ้ จน สองโมงทุกคน ตอนนี้เวลาสองโมงกว่านะ แต่ว่าเราจังได้กินข้าวกินน้ำนะ หลังจากเราจะได้ออกเดินทาง โอ้ย ยุงก็หลายแท้ๆได้ ถ้าว่าเราบ่มี บ่ได้ซื้อยาหยังกันยองกันยุงไปนี่บ่รอดทุกคนหน้าบวมหน้าไข้เบิดเลยนะ อ่ะโอเค โอ้ยอดบักบวบก็หลายแท้ๆ อืม อ่าทุก อันนี้มาแขกนะทุกคน นี่นะ อ่าทุก คน
เออ
เอา
ไปที่ คนคนทั้งโทรศัพท์
ข้ามหัวนะตัวนี้โอ้ยน้ำลายเลย มันสิข้ามได้บ่ทุกคนนี่นะ ไม่เป็นไรน้ำกรดนะทุกคน ข้ามหัวใหญ่ทุกคนเลย ไปทุก
เอาอะไร
เอาผู้จองน้ำกรดก็จองแล้วนะ เบอร์เนี่ยก็ได้แล้ว
ปู
พี่พี่
บุกลงมาในทางเป็นลุก มาทางที่
หืม ไปน้ำเพิ่นนะทุกคน <laughs> น้ำแห้งขนาดเลยนะ โอ้ เขาขามไปสวนเท่านั้นทุกคน
โอ้ในนี้เห็นเลย
ข่าวไปเด้อ
โอ้ในนี้เห็นเลย หามันลาแปรเลย เก็บรถโทรศัพท์เดี๋ยวน่าจะลอยไปดีค่ะ
ขอปิดก่อนทุกคน เดี๋ยวน้ำที่เอาไปนะ ใช่ โอเคทุกคน พา ภรรยาเพิ่นพานั้นไปหาหน่อไม้นะวันนี้ กลับไปนำเพิ่นนะ เดี๋ยวเราสิได้หรือบ่ได้ก็จังว่า <laughs> บ่ได้เข้าป่าคือเก่าทุกคนเพราะว่าเรา เราเอาเอาอันนั้นเครื่องมือเรา ไว้สวนนะทุกคนแต่ว่าก็เลยฝนตกห่ำ ตกห่ำแล้วก็มันก็ซุ่มหยังแหละ มันก็ ยิงบ่ได้ทุกคน ก็เลยไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากอันนั้นไปหาหน่อไม้เอาซะ หาหน่อไม้ไล่ทุกคน พอดีเมื่อต้ม
แม่นบ่มันยังอ่อน
เราเป็นผู้ถือกระสอบนะทุกคน ทางแม่บ้านเพิ่นเป็นผู้หานะ โอ้เก็บเบิดตัว ผมแซ่บอยู่ขึ้นอยู่ผู้มักทุกคนเลย เฮานี่บ่มักเลย สัตว์ปอกสัตว์ป่านี่ นี่แล้ว อืม เอาไปไหนบ่ได้ อือหือ นั่นบ่ มาต้ม โอ้ ไปให้เพิ่นไปทุกคน อยู่ใต้เนี่ยนะ ก็ไล่ก็ไล่ ก็หลายทุกคน หามินทุกคนมินมินมิน
อีหยังมันเขามาหอยแล้ว
จังหวะแหล้ว น้ำกินบ่ ได้บ่
นั่นแหละ ข้างหลัง ไม่เห็นหน่อไม้บ่ล่ะ เอ๊ะ ใช่จะหา เป็นที่เอา
ตกลายเถอะทุกคน
อ๋อคือมาถ่ายเอาช็อตมันในนี้เลยงามเลย
โอ้ ไก่เคี่ยวเสานี่
สีเด่นเขาซื้อบ่เลย ก็เฮ็ดสี
จะได้
เฮ็ดสีอย่างนั้นเขาซื้อ
หมดลาย
อ๋ออ๋อ บ่เป็นตกเป็นวิธี
หน่อไม้ <laughs> เป็นหยังเขาสิว่าหน่อไม้ตัวนี้แซ่บกว่าหมู่เว้ย
ให้มันสิจัก
หึ
ให้สิจัก ก็กินน้ำ
นี่ว่ะ
จักแล้ว
แพงนะ จำแจ่วแซ่บเลย กินหอมๆเลยมื้อนี้ นะเมนู อืม
มันสี่โมง
อืม สามโมงนี่
เพื่อจะสิเข้าป่า
ได้ได้แล้ว กินข้าวนำกันทุกคน มีกันอยู่กำลังมาหอดเที่ยงนะ เมนูเฮาก็ได้ประมาณนี้แหละ หน้าตาวันนี้ทุกคน ต้มหอยหอม และกับ ภรรยาเพิ่น อยู่ให้อยู่สวนนี่แหละ มีแนวกินนะทุกคน กับมะเขือ นี่นะ
อืมครับ
<laughs> โอ้ยทางลำบากได้นะคนเพื่อที่มาหอดก็ได้ เดินทาง แสนลำบากรถกับมาบ่ฮอดเที่ยงใช่ไหมนะจอดปลาอยู่นำทางบ่ได้ พานำเขานะ มีแต่แนวเดียวแหละ
เอา
มีแต่ต้มหอยกับมะเขือแหละคือสิ เป็นตาอยู่รอดอยู่ดอก อืม
ขวัญแล้ว
ถ้าไปซื้อตัวก็ตั้งใบนะ โลหนึ่งแสนเศร้าทุกคน แสนหาก็มี แพงนะ สมือนี่ก็
จะบุควันไผ่บ่เคย
ขวดนะ
เจ็บปะตา เบิ่ง
กินกินข้าวน้ำตาไหลใช่ไหม